สวัสดีค่ะ มาหาเล็มเห็ดก่อนค่ะ ก่อนที่สิไปกวนอีโปมมา มื้อนี้ลมหนาวว่อยๆ มาเป็นวันที่2แล้ว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่4ตุลาบ่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีวันศุกร์ที่4 ตุลา
6 7
67เล่มครับ ใส่คำว่าเล่มเด้อพี่น้อง เพราะว่า ลมๆทั้งสี่นี่เห็ดก็
เ
เห็ด ดอกเห็ดก็สิแตกเป็นดาวกระจาย
ฮ็ด
แม่นอากาศแห้งครับ
แต่คนยังเห็น
แม่นลมหนาวเริ่มมาแล้ว
ดูมาพี่
บอกเรื่องงามงามแน่นอน รักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
งามเลย
งามเรื่องงามงามดีครับเห็ดบ่ถือน้ำฝน คือดอกเพิ่นสิ โอ
สมเลย
้ นี่สมบูรณ์แบบครับ
เห็ดไข่มีอยู่2 กิโลเด้อค่ะ
สั่งได้ครับ
เอฟก่อนได้ก่อน
<laughs> มีแค่2 กิโลครับเห็ดไข่
ไป
ขาวเป็นหลักซ้ำ
สุดท้าย
ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์พี่น้อง จังใดก็แสดงความเสียใจ สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ไหน
ผู้ปกครอง
โอ้
ของเด็กน้อย
ความจริงก็เบิ่งข่าวมาหลายมือแล้วแหละกับพวกพืชได้
แม่นครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย
มึงจนไหน้ำไปแล้ว
แม่น
งามแฮะ ใจอาย
พูนเดี๋ยวเห็นอยู่พูน
ว้าย เบิดละได้นี่เฮ็ดนี่
งามครับ ถ้าลมหนาวเขานี่ ถ้าอากาศเย็นๆนี่เห็ดเพิ่นงามอีหลี
จังน้อยก็เฮ็ดบดจ่อยว่ะ
งาม เห็ดแทบสิบ่แวงบ่บินพุ่นล่ะพี่น้องแต่มีแต่เด้
ไม่แตก
น้ำหนักเบาครับ <laughs> น้ำหนักเบาคือเห็ดเพิ่นคายน้ำออกเร็วนะมันแห้งอากาศแห้ง มันตูมนี่พี่น้อง แทบสิบ่เห็นหอดขา อย่างงามเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง สาวเจยเห็นเห็ดแล้วครับ เรื่องหอมนี่สุดๆเลยครับ น้ำไปครับ สิเห็นง่ายพี่น้องน่านี่
ถึงสิล่มก็ยุ่งเลย
ยุ่งมีคือเก่า โอ้ยมึงจิล่ะ เอา ตัดขาเนี่ย งาม
งาม พอได้ริมพอได้ป่น อุ้ย
พอได้อยู่ดอกพี่น้อง
มื้อเช้ากับป่นนั่นเฮ็ดไข่ใส่อีโปมแหมใส่บาตรก็แบ่งไว้กินเจ้าของนำแบ่งใส่บาตรนำอีพอแสบสั่ง
แซ่บแล้วเนาะ
ขาดแต่ผักหลายอย่างนี่ผักอย่างเดียวผักกะสี แซ่บแซ่บแซ่บ
ไข่เขียวครับพี่น้อง โอ้ยเขียวกับเขียว นั่นเลยล่ะเขียวข้าวเมาเลย พี่
งามเนาะ
งามงามเบิดเลย
เอ้ยโอ้ยดีดอกหนึ่งดอก
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าปากอย่าเฝ้าทวงคนสิเรียนหนี
ตูมงามงาม
ลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ย มาทาน หมดอีกแล้วโอ้สองดอกบักอย่างงามเลย นะ เอา มันเบรกแห้งเนาะ มันลากลอด เฮ้ย
โอ้ย
ทักมาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง ให้ผู้ละโลเพียง ปันกันน้ำครับ
เปิด พ่อแม่เห็ด
สุดๆเลย สมบูรณ์แบบครับพี่น้อง
ขายาวๆ เปิด
อุ้ย
งามแห้ง
งาม
เต่งตึง
ป๊าด
ยัง
ใบขึ้นหอมหวนๆไหม
บ่หันดมก็ยังวะ
จะเอาไปถือหูดัง
พ่อสุย
แม่นครับพ่อช่วยๆพ่อ
ๆดมอะไรแต่เฮ็ดพ่อปนแล้วแวะมากลจีโปมค่ะพี่น้อง นั่งดีๆเด้ออ้ายหมดลูกย่อนเลย
โอ้ยบ่ได้ย้อน งานเตเสะล่ะ
นี่ ยากันยุง <laughs> สมน้ำหนาซับหากใหม่ ทีดิ
แนมบ่แซ่บแล้วล่ะ
ได้จักโตยังอาย
ได้แล้ว 2-3 ตัวพอแห้งแล้ว
โอ้ยอย่ามาตูเอาโตของข่อยเด้อ
บ่ยผมสลักหอดซื้อไว้อยู่ตัว
ขวยแหน่กะอยู่ขวยแหน่กะบ่อยู่ขวยแหน่กะขี้เข็บลง เดี๋ยวมาทายข่อย เห็นยัง
โอ้ยแนมบ่เห็นหู
โอ้ย
เริ่มหายากคือกันล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ขุดไปหลายคือกันในจีโปมก็ได้
ออกมา เอื้อ อุ้ย
นั่น
รายได้เสริม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเขี่ยวหมากเล่นอยู่โคกอยู่ป่าฮะผู้ที่โปม
โอ้มันไปพุ่นที
เอ๊ะเห็นจังไดจังเถียงเสียมว่ะ เออนั่น
เสียมบ่มีตาดอกคนบ่พาไปนั่น
เนี่ยไอ้หายได้ถอเก็บเขียว บ่
ถมเด้อพี่น้อง
ถมตัว กล้วย มีเปรี้ยว อันนี้ก็ร้อยออกเปรี้ยวได้เพิ่น แดงๆปาน
เราหูกระตื่นละพี่น้อง
มันหูกระตื่นมันหูกระเลิก
หูกระเลิกจนแทบขาดใจ
เฮ้ย โอ้โห
เสย
เบิดแล้วอีหยังก็ไปขวยใหม่ติล่ะเอาตัวนี้ตัวผู้คือตัวแม่ ท้ายถ้วยถ้วย
ตัวแม่
กระเทย ตัวแม่อีหลี
มีอีกวะ
บ่ ยังไงยังสีหยาดเลิกอยู่
โอ้ยบางขวยก็บ่เลิก ขึ้นอยู่กับช่วงครับแต่ว่าขวยใหญ่ๆสิก็ตัวผู้ละพี่น้อง
แต่ว่าตัวผู้นะ
ตัวผู้
เพราะว่าตัวแม่
โอ้ย
มา
เล่นนี่ยังกัน
เรียนกัน ผู้ได้แพ้ล้างถ้วย
โอ้ยนี่ล้างอยู่ทุกมื้อจะมาเว้า
เฮ็ดผู้ใดเขเฮ็ดกับเขาว เอ้า อุ้ย โอ้บ้านไปซื่อๆแหม
บ่ตันดอก
หายอีหลี บ่มีเลย หูก็บ่มี
มีกระถม
อุ้ย แม่นบ่ หูมันออกไปทางใด
เฮ้ยแม่น
อูนั่นมาทางพี่
นั่นตัวผู้บ่ เชื่อบ่
จังได๋ข้อยก็ชนะคือเก่า
เอาถม
มันไหลลงมาจากเปลว ขึ้นเปลว
ต้องสังเกตให้ดีพี่น้อง
ว่าเป็นจิโปมหรือเป็นยาง
แม่น
เพิ่นว่าแม่นขวยอีโปมบ่
แม่น มันขวยฮู้
นี่มันเป็นจังได๋ หาไป ทดสอบมาทางแป้วก่อน โอ้ ออกเปรี้ยวแล้ววะ บ่ยัง ออกเปรี้ยวอีหลี
ออกแล้วครับ
จังซี่นี่ มืด เออ นั่นน่ะ เปิดไพ่ เปิดจนพี่น้องตกใจ เออ ควร บ่เลิก จังได๋ก็ไปไกล เป็นนะ ขี้ดินขวยเก่า แน่ก็ดูซื่อๆเด้ ดูแต่บ่เห็นหู
พูน พูน พูน
อ้าว นี่
นั่นแหละ
นี่แต่แน่ก็ขวยอันนี้
นี่
ขึ้นเปรี้ยวบ่ ขี้ดินโป่งใส่ตา
ระวังเด้อน้อง ห้ามอ้าปากเด้อ
ดอกอันนี้ ดอกขี้เหล็กเหลืองอร่าม
เนาะ ว่าเราคิดอยากซุปดอกผักขี้เหล็กไหม
แกงกะทินี่แหละแซ่บ
ซุปนี่เดียว
แกงกะทิ
ซุป
แกงกะทิ
ซุป
แกง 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 แกง
ป่น เห็นแล้วติ
คุณหาโจรว่า พี่มาง่อยออกอยู่แป้วพี่ อุ๊ย พี่
นี่ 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 เสียงขี้โป่มฮ้อง ได้ยินบ่
ได้ยิน โอ้ย โอ้ย เพิ่นขี่จักรยานร้องเพลง
โอ้ย นี่แหละ บ่ได้เงินหมื่นนำเพิ่นก็มีความสุขได้
ออกมา โอ้ นี่
พูดไป ไปแล้ว
เพิ่นสงสัยเฮาเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า เพิ่นว่าแต่เฮากินเห็ดปวก สิได้บ่เยอะเดี๋ยวนี้
บ่แน่ รับประกันบ่ทันได้ มันหากเจอหากใหม่
เออ เกือบ
ตัวผู้
ออกถุงมือไว้ลง ห้อยไว้ในกกไม้จังซี่วะ
เอาก้อนหินเขาไปกินนะ
กินได้โดนมันอม
มันเป็นยำม่วนแต่เอาก้อนหินเขาไปกินซะนะ
โคุยเปรี้ยวก่อน ไล่มาโคุยเปรี้ยว น่า เห็นบ่
ตัวผู้ครับ ตัวใหญ่ๆ จังซี่
ตัวแม่
ตัวแม่นั่น เห็นบ่ บอกแล้วว่าตัวแม่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ หูมันอาจสิอยู่สอง
บ่แน่เด้นี่ เอาขายับออกกันนะ ขอบคุณครับ
งามอีหลี
สองตัวครับ
ตัวเมียอยู่แป้ว ตัวผู้อยู่เลิก
นี่ มันมาแบบชุกกระดุกันนะ มันก็แยกย้าย
ชุกกระดุ โซโย พี่มา ควยพี่
นี่ครับ ขวยเพิ่นนี่ ตามจริงสิเป็นขี้ดินเป็นม้วน เป็นม้วน ลุ้นว่าสิมีสองตัวอีกวะ
ขวยเปรี้ยว หูเปรี้ยว
บ่แม่นเรื่องแปลกเด้อพี่น้อง ขี้โปมอยู่นำกันสองตัว
โอ้
รูหนึ่งรู
แต่เฮายังนอนนำกัน
โอ้ย
นั่น
คนหลายกว่าสองพุ่น
เนี่ย
นี่ตัวแม่นี่
ผู้
นะ
โอ้ย ตานี่
แม่นบ่
มันหอม ที่จะรู้
ตะกี้ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็ ตกแลงมาตะเว็นพอพุ่มพูนี่ 6 โมงแลงนี่ตะเว็นกำลังสิตกดินนี่ เริ่มแล้ว
บ่เด็กน้อยเฒ่างำเหงือกก็อันนี้คือกันนั่นแหละเจ้านั่น ไปหลบไปทางพู้น ไปสับอยู่เดิ่นเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย ลงทงเหลือสับเอานำคันแท่นาจังบ่ได้ขุดเพิ่นยาก
มาอยู่ใหม่ๆ น่ะ เปรี้ยว มันลอยออกมานำหูเปรี้ยวแล้ววะ
ตามจริงคาดเดาบ่ได้เด้อพี่น้อง นอกจากว่าฮูใดที่บ่เป็นขวย อันนั้นพอสิเดาทางอยู่ ทางถืกอยู่ว่าสิไปทางใด พอกันกับหนูซิ่ง
คือจั่งเห็นอันนี้
เห็นแล้วตัวว่างั้น
นี่บ่เห็นแล้ว
แม่น
เออ เออ
จังไดแน่เนาะ
เออ โอเค บ่ทันถืกโตมันอยู่
เออ มันแล่นเข้าไปแล้วนี่ เห็นบ่ มันใบไม้
มันบ่แล่นเด้ โอ้
มันย่างเอาติ นั่นเด้ นั่นเด้
โอ้ย
นั่น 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 นั่น
โอ้ย
นั่น เห็นบ่
เออ ข่อยนี่ นั่น
ฮะ มา มัน นี่ละ เพิ่นลงไปว่าหั่นนี่ เสียงฮ้อง
มันอ้อมกัน เจ้ากั้นหายใจเฮ็ดหยัง
เว้ย บ่ได้กั้น ทางบ่ทันได้ปล่อยลมหายใจออกซื่อ
มาดูด่าคนอยู่ใด
ไม่ว่าด่า
เออ
มีหยังอะ
หยังอะ
มีหยังอะ ฮูเปิดได้ว่าหั่นพี่น้อง ฮูเปิด ฮูเปิด ใส่เลย ว้าย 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 เห็นบ่ โอ้ย อีพ่อ ไปทางไผทางมันเด้อล่ะเด้อ อย่าย่างมา จะมันมาทางพี่เฮ็ดหยังเด้อนี่ อุ้ย หมอนี่มักกล้องตัวละ อุ้ย อุ้ย แม่นอีหลีอะ มักกล้อง ไปพุ่น ไป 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 อย่ามา อย่า <laughs> เอาเซาถ่ายก็ได้ซั่น อันตรายครับ
นี่ว่ะ
นี่แหละครับ
ให้เคลียร์โต้มันขึ้นมาก่อน
แม่น กะย้ำกันตลอดแหละพี่น้อง อย่าจกครับ แม่นสิพ้อโตขี้โปมกะบ่ต้องจกเอา เสียมเฮามี เฮาก็เอาเสียมนั่นแหละ เอาโตขี้โปมขึ้นมา นั่นเด้ นั่นเด้ เห็นดากแล้ว เออ มันดากอิหยัง
ไหนโปมวะ
พูน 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 นั่นเด้ นั่น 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 ดินนุดๆ อยู่นั่น คาก้อนหิน
ขุดอยู่นำทางดำเด้อนี่ เจ้าโต
ตัวเดียวนั่นแหละ
เอาดอกกอก บ่ทันสุกซ้ำ
เป็นสุกก็ได้ แซ่บคือเก่า
อุ้ย นำหาพ้อบ่ล่ะ
พ้อครับ
จำได้บ่ว่าจักหน่วย
นับบ่ถ้วน
ใส่ส้มบักหุ่ง ส้มบักถั่ว
หน่วยจังซี่ล่ะ ตำนี่บ่ต้องห่วงครับ รับประกันความแหล่ได้
แหล่หวานดีเนาะ
แม่น
แม่น เอาสีแหล่ว่าเป็นตากิน
โอ้ย ตำบักหุ่งหั่นแหล่มันแซ่บโลดเด้
เนาะ
อีหลีเอ้า
เจ้าก็มักของแหล่ๆ
โอ้ย บ่ว่าแล้ว ลางเทื่อมันขาวตอนเห็นซื่อๆ ดิ โดนไปแหล่ปื้อโลดดิ
<laughs> สรรหาเนาะ
ก็เห็นหยวกกล้วยบ่
เออ ดีแท้ๆ ไงล่ะพี่ จักมันลอยไปไสแน่ๆ ได้ของป่าไปกินแล้ว
หลายอยู่ดิ
ไปอวยแล้วค่ะพี่น้อง ไปสรุปยอดไปเบิ่งได้หยังแหน่ได้หลายปานใด เฮ็ด เด้อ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 นี่อีโปม
สรุปยอดของวันที่4แม่นเด้เนาะ
เออ4 ตุลา 67นี่แหละ
ยอดเห็ดกาแฟ
กูจะตัวตุปะตุปะตาดูลูลูน้ำมันโอ้มันมัน
นับ บ่ยั่งแท้ บ่ยั่ง เบิดแท้ๆจีปมมื้อนี้
โอ้โอ้กู
ออกเบิดแท้ๆเรียบร้อย
ไปแล้วค่ะไปเฮือนแล้ว
บ่ยั่งซ้ำเก่าดอก
เราไปอุ้ย
พุ่นล่ะจังไปเมืองอยู่เฮือนพุ่นครับ
บ่ได้เบิ่งแล้วอันนี้ไป นี่ได้ ประกอบ ในแนวอันนี้นำนี่
มะกอกแล้วก็หัวกอยเอาไปปลูกแหน่จักหน่อยพอได้เป็นแนว
เอา บ่ได้กินได้อยากละห้าได้
แม่น
บ่ได้กินเลยปีกายปีนี้ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ